ไข่ร้างรังหรือว่าห่างฮังจ้า น้ำจิ้มซีฟู้ด แซ่บจี๊ด ออกเปรี้ยวนะคะ ค่ะ แซ่บสุดๆ ปอกแล้วก็จะได้แบบนี้ อืม มากินไข่ห่างฮังนำกัน เป็นตาแซ่บไปเด้อพี่น้อง แต่ว่าไก่ห่างฮังบ้านนอกอะ ธรรมชาติอะ แซ่บ มีหลายรูปแบบนะ อืม มีแบบเป็นตัว มีแบบเป็น แข็งแข็ง ไข่ขาวเป็นแข็งแข็งนะ อืม นะ อืม เอาช้อนตักเอาพี่น้อง อืม อืม น้ำจิ้มเฮ็ดเองแซ่บแซ่บอืม อืม ผักไม่ต้องข้าวไม่ต้อง อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง อืม เป็นเด็กน้อยเขาบอกว่า อย่าไปกินเด้อไข่ร้างรังเนี่ยเดี๋ยวได้เป็นแม่ร่างเขาว่าเด้ โอ้ย บ่ย้านแล้ว ของแซ่บเลย อันนี้มันเป็นแบบ อะไรล่ะ ฟักไข่แบบไฟฟ้าเนาะ มันก็จะมีความเหมือนเหมือนกัน ก็ขอบคุณมากๆเด้อที่มาเยี่ยมชมอ่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความสุขความเพลิดเพลินเจริญใจ เจอกันคลิปหน้านะคะคอยดูเอ๊ะ ปาริดาจะมีอะไรมาให้ดู น้ำจิ้มน่าจะเหลือ เอาอะไรมากินกับน้ำจิ้มดี Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a nice day. Bye bye. ชื่นใจ บ๊ายบาย.